ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับชุดแนวทางตัวเลขของเราก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ 757 563 แล้วก็ ไอ้32 ก็คือ ไอ้ชุดนี้ส่วนแนวทางของเรานั้นก็พลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย เพราะว่าดับเป็นเหตุของเราแท้ๆสำหรับชุดสรุปของเราชุดนี้ที่เราก็นำมาให้กับเพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน ก็คือชุดนี้ที่เรานำมาให้กับ ลงกับเพื่อนๆเป็นชุดสรุปก็คือ 7 1 7 2 7 3 7 4 เราก็เน้นไปอยู่ที่ 73 และก็ 74 ส่วนเลข 6 เราตัดทิ้ง เพราะว่ามันไปติดเลขดับของเรา ดังนั้นชุดสรุปของเราก็เลยกลายมาเป็นชุดนี้ 71 72 73 และก็ 74 ส่วนหลักหน่วยที่เราเน้นนั้นก็มาตามคาดนะครับก็คือ เราเน้นอยู่ที่เลข 3 ก็ 3 มา ส่วนหลัก 10 ของเราก็เข้าแค่สูตรเดียว หลักร้อยเราก็ หลุดไป ก็น่าเสียดายนะครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆสมาชิกทุก ๆ ท่านด้วยนะครับสำหรับชุดแนวทางของเราวันนี้ ก็ทำได้แค่ใกล้เคียงก็คือชุดนี้ก็คือ 5 7 3 ก็โอ้น่าเสียดายถ้าเกิดว่าดับเราไม่เป็นเหตุก็คงจะมี 5 6 3 ติดอยู่แน่นอนสำหรับวันนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ หลุดก็คือหลุดไป เดี๋ยวเราค่อยมาตามชุดนี้กันต่อ ว่าจะเป็นไอ จะได้ชุดไหน เดี๋ยวยังไงเราก็มา รอพิจารณาแล้วก็ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนล่างของเรานั้นก็ ไม่ผ่านนะเพื่อนๆ ส่วนล่างของเราชุดนี้ก็ไม่ผ่าน แต่ว่าเราให้ระวังอยู่ที่เลขพี่น้องชุดนี้ เราก็ ไม่ได้จับไอ้32 มาให้กับเพื่อนๆ เราก็จับมาแค่ 56 แล้วก็ 67 แล้วก็ 01 เพราะว่าที่เราเคยพูดไปว่าตัวเลขมันทำแม่งทำแม่งยังไง ไม่รู้สำหรับเลขล่าง ก็ให้ระวังเลขพี่น้องอีกงวด ก็มาตามเป้านะสำหรับเลขพี่น้อง ส่วนเบิ้ลหน้าให้ชุด 3 ตัวของเราให้ระวังที่เบิ้ลหน้าแล้วก็หามเขาดันมาหามข้างหน้าเห็นไหมเพื่อนเขาดันมาหามข้างหน้าไม่งั้นก็โอ้ เขาเป้าของเราชุดนี้ ก็คงจะไม่น่าพลาดนะเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรพลาดก็พลาดไป ไอ้ชุดที่เข้านั้นก็ มีอยู่นะเพื่อนๆหลายสูตรอยู่ ก็ชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน มาตามต่อชุดนี้แหละที่เรานำไปสรุปสำหรับชุดบนของเรา แล้วก็ชุดนี้ก็น่าสนใจนะเพื่อนๆ ชุดนี้ไอ้วิ่งเด่น วิ่งบนล่างชุดนี้ ตัวนี้มาทั้ง บนทั้งล่างก็มา 2 3 อันนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็ มาที่เลขล่างชุดนี้ก็สถิติก็เดินมาดีนะเพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้แล้วแหละวิธีการทำก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ชุดนี้นะเพื่อนๆเราก็ใช้ชุดนี้เป็นเกณฑ์ในการเอาไปคัดสำหรับไอ้ชุด2ตัวของเราก็คือมาเฉพาะ10หน่วย ชน2สูตรงวดนี้เขามาชนอยู่ที่3และ5เขาก็จับคู่กันมา5ก็มาอยู่ที่หลักร้อย แล้วก็ มีชุดล่างนะเพื่อนๆ ชุดล่างของเรานั้นจะเป็นชุดหลักหน่วยของเราก็คือชุดนี้ก็เดินมาดีนะก็เดินเข้ามา เดี๋ยวเราก็มาตามกันต่อสำหรับงวดต่อไป ชุดนี้ก็ หลักหน่วยนี้ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข2นะเพื่อน กลับมาที่เลข2ก็คือออก <coughs> ที่32เนาะ ออกที่32ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2นะสำหรับชุดนี้ หลักหน่วยของเรา แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็มันจะมีอยู่2สูตรของเราก็คือสูตรแรกก็คือชุดนี้ไอ้สูตรที่2ก็คือชุดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เลข2อยู่นะ เดี๋ยวงวดหน้าก็มาตามต่อกัน เราจะได้ชุดไหนสำหรับ ไอ้ หลักหน่วยล่างของเราเนี่ย เสียดายเพื่อน ผมจับเอาชุดนี้แหละไปจับเด่นไอ้หลัก10หลักหน่วยชุดเนี้ยไอ้เพราะว่าหลัก10เราก็เข้าอยู่เพราะว่า ชุดนี้นะหลัก10เราผมก็ไปจับอยู่นะมันจะได้ตัวเด่นอยู่แค่2คู่เราไม่ได้ดึงไปเพื่อนไอ้เราทำผมก็คัดไปจากชุดหลังบ้านที่ว่าหลัก10เมื่อกี้นี้ ก็ให้ชมกัน น่าเสียดายได้แค่2คู่ได้ไอ้คู่2 2แล้วก็3 2ไม่ได้ดึงไปก็พลาดโอกาสไป ก็ไม่เป็นไร มันก็ต้องมี ผิดพลาดกันบ้างนะเพื่อนๆเพราะว่าชุดหลัก10ของเรามันมาชนอยู่ที่2และ3ที่เราให้ดูไปเมื่อกี้นี้ มันมาออกที่32เนาะ32ก็มาเข้าอยู่ที่ หลัก10มาเข้าอยู่ที่เลข3ชุดนี้โอ้น่าเสียดาย ทั้งที่ตัวเลขของเรามันก็เดินอยู่นะเพื่อนๆตัวเลขของเราอันนี้ล่ะอันนี้เข้าที่เลข5เพราะว่าที่เราไม่อยากนำเสนอเพราะว่ามันเป็นสูตรที่เราไปปรับปรุง ในงวดที่ผ่านมามันหลุดไง เราเอามาปรับปรุงเป็นสูตรนี้ ชุดนี้มันก็มาเข้าอยู่ที่เลข3ก็คือชุดนี้ เดินต่อแล้วเราค่อยว่ากัน สำหรับชุดหลัก10หลักหน่วยของเรา เข้าทั้ง2สูตรเลย สับหลัก10หลักหน่วย แล้วก็ เดี๋ยวนะอันนี้หลัก10ทั้ง2สูตรก็ อันนี้ก็หลักหน่วย แล้วก็มาดูไอ้ชุดนี้อีก มันก็เข้าหลายชุดอยู่เพื่อน หลัก10บน แป๊บนึงนะเพื่อนครับผมดูข้อมูลแป๊บนึง หลัก10บนของเรา หลัก10บนที่ว่ามันเข้ามาสูตรหนึ่งหรือเปล่า สองสูตรเข้ามา2สูตรนะหลัก10บนสำหรับชุดนี้ ก็คือ หลัก10บนของเราออกที่63เนาะ ออกที่5 6 3หลัก10ของเรา งวดที่ผ่านมาเขาหลุด งวดนี้เขามาเข้าอยู่ที่เลข6นั่นเพื่อนก็คือชุดนี้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งของเรา ก็คือชุดนี้ หลัก10บนของเรา ก็เดินตรงมา ก็มาเข้าอยู่ที่เลข6อ่ะหมดต่อไปตามชุดนี้กันต่อสำหรับชุดหลัก10บนของเรา แล้วก็แต้มที่เราลงไปแต้ม3ตัวของเราแบบ3ตัว ก็เราไปเน้นอยู่ที่แต้ม3นะงวดที่ผ่านมาก็พลาดแต้มไปเพราะว่าแต้มเราก็ไปติดแต้มดับ ก็พลาดดับไปอีก สำหรับชุดแต้มของเรา ตัวที่เข้าจริงๆก็แต้ม4นะเพื่อนชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แล้วมาดูแต้ม2ตัวกันทีนี้ แต้ม2ตัวบนของเรานั้น ไอ แต้ม2ตัวบนของเรา เข้า63เข้าอยู่ที่แต้ม9นะเพื่อนๆ เดี๋ยวชุดนี้ค่อยตามต่อกัน ก็คือ5 6 3 6 3นี่คือแต้ม9ก็มาเข้าแต้มนี้แล้วก็มาดูเด่นกันดีกว่าทีนี้เพื่อน เด่นชุดนี้ ก็มีเข้ามีหลุดกันเป็นธรรมดา แต่ไอเด่นชุดนี้ก็มาเข้าอยู่ที่เด่นบนแบบ3ตัว ชุดนี้ก็ หลุดเป็น งวดแรกก็หลุดไป ตัวที่เข้าก็คือเลข3นะเพื่อน แล้วก็ มาดู อันนี้ เข้าทั้ง2สูตรก็คือชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้ งวดที่ผ่านมา ชุดนี้ได้ตัวนะงวดนี้มาตัวชน แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ มาเข้าอยู่ที่เลข5มาหลักร้อยตัวชนไม่มาเพื่อนๆมาเข้าอยู่ที่เลข5ว่ามันออก 5 6 3 ตัวชนไม่มามาที่เลข 5สำหรับเด่นแบบ 3 ตัวของเรา มาดูเด่นแบบ 2 ตัวกันบ้าง เด่นแบบ 2 ตัวชุดนี้ ก็ มาเข้าอยู่ที่เลข 3 นะ ก็คือชุดนี้ ชุดนี้ก็หลุดไปไม่ตามเราก็ตามแต่ชุดที่เข้าก็แล้วกัน แล้วก็ชุดนี้ <coughs> ชุดนี้ก็เข้าก็คือเลข 3แล้วก็ ชุดนี้ตัวชนไม่มาเพื่อนๆมาตัวไม่ชนก็คือ 6 แล้วก็ 3 มาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนชุดนี้มาที่เลข 3 อันนี้เป็นสูตรใหม่หรือเปล่านะ น่าจะเป็นสูตรใหม่สำหรับชุดนี้ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 3 อยู่นะ แล้วก็มาดูไอ้ชุดนี้กัน อะไรนี่ หน่วยบนหรือเปล่าชุดหน่วยบน ชุดหน่วยบนหน่วยบน หน่วยบนก็เข้าทั้ง3สูตรเลยนะเพื่อนหน่วยบนของเรามัน เข้าอยู่ที่3สูตรเลยสำหรับชุดหน่วยบนของเราก็คือ เลข3เนาะ ชุดนี้ก็คือ เข้าที่3ก็คือ 5 6 3ก็คือ เลข3มาดูสูตรที่2กัน ก็คือชุดนี้ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข ก็คือ 5 6 3ก็มาเข้าอยู่ที่ เลข3ถือว่ามาดูอีก ชุดหนึ่งของเรา โอ้ชุดหลักหน่วยบนของเรานี่เข้าทั้ง3สูตรเลยนะเพื่อนๆ ก็คือเลข3ก็คือ ชุดนี้ แล้วก็ออกไปที่ 5 6 3ก็คือชุดนี้ ก็เข้ามาเยอะอยู่นะเพื่อนสำหรับชุดแนวทางของเรา เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้ชุดนี้เอ้ยแต้มล่างเราก็เข้าอยู่นะ อ่ะโอ้ผมก็มีหลายสูตรอยู่เพื่อนมันเยอะเดี๋ยวยังไงเอาคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูชุดนี้ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูชุดที่ว่าเราจับนี่แหละ ชุดพวกนี้ดีกว่าเพื่อนๆนี่เอามาดูชุดนี้ดีกว่าในคลิปหน้าแล้วก็ชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้เราจะมาตามกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็แวะมาทักทายก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะสำหรับงวดนี้ก็หลุดไปก็ยังว่านะครับ ชุดแนวทางของเราก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วงวดนี้ก็เพิ่งหลุดไปยังไงก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ